สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ คลิปนี้ครับผม มาที่อู่นาเล็กครับ นี่ NPR 150 แปลงเบรกนะ วางเบรกโปรเฟียเลยนะครับ NPR 150 ตอนนี้ติดปั๊มลมอยู่ ใช่ไหมครับอันนี้ ขอดูหน่อยแบบไหน มาดูกัน อ๋อ อันนี้แบบ แปะกับนี่เลย
ครับผม
อ๋อ
เฉพาะรุ่นเลย ลงได้เลย
อ๋อไม่มีมันมีมารออยู่แล้วอันนี้ ก็คือปกติ CSK นะครับ มันก็เป็นเครื่องที่แบบว่ามันมีปั๊มลมอยู่นะ ดังดีเว้ย ลั่นดีท่อ อันนี้ก็แปะปั๊มลมมาตรงหลังเครื่องอะนะครับ แล้วก็เดินระบบลมใหม่ อันนี้ก็ใช้ ชุด2ถังโปรเฟียเลยนะ หม้อลมเบรกลูกใหญ่เลยครับ เบรกหนึบแน่นอน อ๋ออันนี้จะเป็นยาง 7.50 ขอบ 16 จะเป็นยาง ผ้าใบนะครับ เรเดียนกึ่งผ้าใบ เรเดียนแบบมียางใน NPR 150 นะครับ โอเค มาดูคันนี้กันดีกว่าครับ 4 ล้อเล็กนะครับ 4 ล้อไซส์เล็ก แปลงระบบเบรกใหม่ฮะ คันนี้นาเล็กจับใส่ชุดถังลมเบรกไม่กล้านะ นี่ กับ isuzu L ครับ NLR 130 นะ รถบรรทุก 4 ล้อขนาดเล็กนะ ก็รถบรรทุกขนาดเล็กนะฮะของ จากทางค่ายอีซูนะครับ คันนี้นี่เจ้าของอยู่หนองบัวลำพูนะ ก็จัดการเอามายืดช่วง ทำรถสไลด์นะครับ ทำสไลด์ออน นี่ ตัดสีเขานี่เขาก็ดามเลยนะ ดามบนด้วย ดามบนแล้วก็ยืดช่วงยาวเลยครับ อันนี้ต่อจากตรงนี้เหรอเนี่ย นี่ ต่อไปหลังเลย อ๋อ อันนี้เพลากลางยังไม่มีเพลา กลางยังไม่มีเลยนี่ เพลากลางยังไม่ใส่นะครับ นี่ก็มีคอนหนุนไว้ก่อนเนาะ ใช้คอนหนุนไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดถังลมเมก้านะ ถังลมลูกเดียวครับ แล้วก็2หัวยิงนะ หม้อลมเบรก2ลูกนี่ ก็จะเป็นไซเดอร์เมก้าเลยครับแล้วก็มาพร้อมกับ วาล์วลมเร็ว งานสไตล์อู่ช่างเล็กครับประมาณนี้ ทำสีเขียวมุกนะครับ สีก็จะเป็นสีเขียวมุก เขียวมุกทองนะ มาดูปั๊มลมดีกว่าครับนี่สายลม สายลมที่ว่ามาจากปั๊มลมนะครับ ปั๊มลมแปะหน้าเครื่อง เนี่ยปั๊มลมเนี่ย จะเป็นสายพานคล้องกับผู้เล่นหน้าเครื่องนะครับ เครื่องเขานี่ก็จะเป็น นี่เลยครับ Isuzu 4JJ1 นะครับ E3N ตัวนี้เนี่ยใช้น้ำมันเครื่องอยู่ประมาณ9ลิตรนะครับ ขนาด130แรงม้านะ ก็ จะ ใช้ น้ำมันเครื่องมากกว่ารถกระบะอยู่ แล้วก็ติดตั้ง แป้นเหยียบเบรกจิฟฟี่ใหม่นะครับ เท่จัดอะ ซึ่งปกติมันจะมีอะไรเนี่ยหม้อลมแถวเนี้ย มีรอยอยู่เนี่ย ทีแรกมันจะห้อยอยู่อะไอตัวแป้นเหยียบเบรกเนี่ย แต่ตอนนี้เขาก็เจาะพื้นล่างครับ วางระบบจิฟฟี่ใหม่ อันนี้ก็เควัดลม ถ้าแกเดินหน้าครับ โอ้ สีเอฟเฟกต์นะครับหัวเก่งเขาเนี่ย เอฟเฟกต์แล้วก็มีมุกด้วยเนี่ย มีมุกด้วยประกายเลย สีเขาสวยจริงๆชอบสีเขา สีเอฟเฟกต์ตอนนี้นี่ก็ถือว่าหายากนะครับไม่ค่อยจะเห็นใครทำละ กระแสเริ่มจะแบบตกๆไปแล้วแต่ว่ายังไงมันก็สวยครับสีเอฟเฟกต์เนี่ย สีมันสวยงามนะ สีมันสวยสีนี้ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นล้อมิเนียมนะครับ แม็กมิเนียมแบบนี้มาจากโรงงานเลยนะครับก็อันนี้จะให้มาเป็นยาง ดูราวิสนะครับ Bridgestone Duravis Heavy Duty นะครับ Duravis R624 นะ อันนี้ก็ขนาด 225/75 R15 นะครับขอบ 15C ดุม6น็อตนะ แล้วก็อันนี้จะมีกันโคลงให้มาแต่โรงงานด้วยนะครับ นี่กันโคลงเขา กันโคลงแล้วก็โช้คหน้าครับ ส่วนข้างหลังอันนี้นี่ก็ ดูแล้วนี่เดี๋ยวเขาน่าจะไปติดโช้คต่อแล้วครับเพราะหูโช้คมารอแล้ว ทรงสวยจัดๆเลยนะส่งเขา ส่งเขาสวยนะ ก็ต่อไปสไลด์นี่โหสไลด์น้อย หล่อเลยนะ ทรงมันได้แล้วครับทรงมันได้แล้ว นี่ อันนี้จะเป็นท่อเดิมของ Victor นะครับ Victor GV1A นะ อันนี้ก็จะเป็นชุดถังลมเดิมของ Victor นะ คันนี้ครับ มาจากคันนี้เลย อุ้ยหน้ายาวสวยวะ ชอบหน้ายาวอะ เท่ดิ เดี๋ยวก็ถอดออกนะครับ อันนี้เดี๋ยวน่าจะวางซี่ทางเรียงนะ GV1A ตอนนี้นี่ก็จะเป็น12ล้อแท้จากโรงงานนะครับ แท้ๆมาเลย นี่ครับ ซึ่งอยู่ในGeneration MY21 นะครับ เป็น มันตัวนี้มันเปิดตัวมาในรุ่น MY21 นะครับ มันจะมี GL8J นะครับแล้วก็ SH เดี๋ยวนะ หัวล่าง38อ่ะ S อะไรก็ได้ SS เปล่าไม่มั่นใจ แล้วก็ ไอ้ GV1A ตัวเนี้ยนะครับ โอเคประมาณนี้ครับผม เดี๋ยว ไปที่หนึ่งนะ สนใจนะครับติดต่อ งานแปลงเบรกนะ นี่เลยครับ 0892215288 นะครับ เบอร์ช่างเล็กนะ โอเคเดี๋ยวไปที่ต่อครับ งานเยอะวันนี้ เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ